สวัสดีครับ อยู่กับผม Yonaja นะครับผมมาดูการเล่นหมากรุกไทยกับการวิเคราะห์ไปเรื่อยกับ Yonaja นะครับ ก็วันนี้นะครับจับคู่เจอกับคุณพญาชาละวันหนึ่งนะครับผมเป็นอย่างไรไปดูกันครับ ครับผมนะครับ ก็วันนี้นะครับผม Yonaja นะครับอยู่ฝั่งสีแดง แล้วก็คุณพญาชาละวันนะครับอยู่ฝั่งสีขาวนะซึ่งผมนะครับไม่ได้วางพยัญชนะกลับด้านนะแต่ว่าตามกฎกติกาแล้วนะครับผมสากลทั่วไปก็คือตัวกอไก่กับหมายเลขหนึ่งนะครับผมต้องอยู่ที่หมากสีขาวเรือตัวแรกนะครับดังนั้นผมลองวางให้พยัญชนะไม่กลับด้านแล้วลองทำการ อัดดูนะครับผมมันสับสนนะครับดังนั้นผมก็เลยขออนุญาตในการหมุนกระดานกลับนะครับผมแล้วก็ทำการอัด โอเคครับผมดังนั้นก็เริ่มเดินนะครับ ในส่วนของคุณพญาชาละวันนะครับผมเริ่มขึ้นมาด้วยเบี้ย ครับตรงตานี้นะครับผมเล็งกะว่าจะทิ่มขึ้นไปที่ตา งองู4นะครับผม เพราะว่าถ้าเกิดว่านับจำนวนปากตอนนี้เราได้เปรียบอยู่นะครับผมก็คือถ้าเรา ทิ่มเข้าไปนะครับ ฝั่งนู้นกินนะครับ เราเอาม้ากิน นะครับฝั่งนี้ เอาม้ากินกลับ นะครับ เรากินเข้าไป นะเขาก็จะถอยม้ามาจับ เรา เอาเบี้ยขึ้นไปผูกนะครับ ฝั่งนี้กินกลับ เราผูกได้ นะครับก็ถ้าเกิดว่ามีการแลกกันนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ นี่คือสิ่งที่คิดแล้วก็ลองถอดหมากดูนะ ครับ โอเคนะครับผมดังนั้นนะในตานี้ครับผมคุณพญาชาละวันจึงดันเบี้ยตัวนี้ มา ล็อกเอาไว้ นะครับผมก็เลยพยายาม จะขึ้นรูปหมากนะครับผม นะครับ เขาเสริมโคนเข้ามาแล้ว ตอนแรกผมมองว่าคุณพญาชาละวันจะขึ้นม้ามังกรนะครับผมแต่ว่าเห็นจากการเดินของพี่เขาแล้วเนี่ยเลยไม่แน่ใจว่าพี่เขา จะขึ้น ตัวไหนนะครับ ครับก็รูปแบบหมากที่พี่เขาขึ้นนะ ผม ขอไปเปิดตำราการขึ้นรูปหมากก่อนละกันนะครับผมจำหมากรูปนี้ไม่ได้นะครับผมว่าการที่ม้ามังกรขึ้นมาคู่อย่างเงี้ยมันมีแค่2ท่าแต่ว่าท่านี้ นอกตำราหรือท่าใหม่หรือเปล่านะครับผมก็เดี๋ยวค่อยศึกษาไปพร้อมกันครับ ครับผมขยับขุน ครับตอนนี้ผมเลือกที่จะ ขึ้นเป็น ม้าโยงขวานะครับโคนบรรลือโลก นะครับผม เพราะว่าผมเอาขุนออกไปไว้ฝั่งซ้ายแล้วก่อนหน้านี้ ครับ อันนี้ คุณพญาชาละวันนะผม กิน ผมก็กินเบี้ยนอกเบี้ยในนะครับผม ตามสูตรครับกินเบี้ยนอกเบี้ยใน ครับทางนี้เขาได้ช่องทางเดินเม็ด ผมก็เลย ดันเบี้ยไปที่ชอชิง5ครับคุณชาละวันหุบเรือเข้ามานะครับผม ซึ่งตานี้นะผมดูแล้วว่าถ้าผมทิ่มเบี้ยเข้าไปนะเสีย2นะครับถ้าผมทิ่มเบี้ยตัวนี้ต่อเข้าไปนะครับ ผมก็ โดนกินแบบนี้ กินอย่างนี้ แล้วก็กินอย่างนี้นะครับผม คราวนี้ผมก็จะเสียช่องทาง นะครับผมเสียช่องทางตรงนี้เขาได้เบี้ยคู่เหมือนเป็นเบี้ยคู่นะครับผมไม่สามารถขึ้นไปได้นะครับผม ดังนั้นผมก็เลย ลองนั่งดูนะครับว่าจะใช้ตัวไหนในการเดินได้ ครับในเมื่อเขาเอา เรือมานะครับผมก็เลยตัดสินใจกินที่ จุดคอควาย4ครับแต่พี่เขาเลือกที่จะใช้โคนกินออกมานะครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็ยังมองไม่ออกนะครับผมว่า คุณพญาชลวันเขาเอาโคนขึ้นมาตรงนี้เขาต้องการยืนแท่นหมาก ทำอะไรนะครับ ถ้าเกิดว่าผมทิ่มเบี้ยเข้าไปที่ตานี้ นะครับ ก็อาจจะ เสียเยอะกว่านะ ครับเสียเยอะกว่าคืออะไรก็คือถ้าเกิดว่าผมทิ่มเข้าไป ปุ๊บ ทาง ฝั่งนี้เอาโคนกิน ครับ ผม เอาเบี้ยกิน ม้า กิน ครับคราวนี้ มันก็จะกลายเป็นว่าช่องทางขวานะครับผมไม่เหลือหมากแดงอยู่ในโซนนี้เลยนะก็ อาจจะเป็นการที่บุกเอาเรือมาคู่ทะลวงฝั่งนี้ของผมเพื่อตีขุนก็ได้แต่อันนี้เป็นความเห็น จาก ความรู้อันน้อยนิดของผมนะครับผมซึ่งมันอาจจะ ไม่ได้เป็นแผนนี้ก็ได้นะครับเขาอาจจะแค่ต้องการมายืนเอาแท่นหมากตรงจุด คอควาย4แค่นั้นก็ได้นะครับผม ดังนั้นผมก็เลย ไม่เลือกที่จะทิ่มเบี้ยตัวนี้ไปนะครับผมเลยตัดสินใจทิ่มเบี้ยตัวที่ผมถอดหมากให้ดูไว้เมื่อกี้นะครับผมว่า มันจะเสีย2นะครับคุณพญาชลวันก็ กินนะครับ ผมก็ ต้องกิน ครับ ตรงจุดนี้นะครับผมจะเห็นได้ว่า หลังจากที่พี่เขา เอาเม็ด เรียกว่าอะไรนะเอาเบี้ยที่ตาจอจาน3ออกไปแล้วนะครับผมดังนั้นผมสามารถที่จะ กินตัวนี้ได้ ครับ และพี่เขาก็ เสริมโคนเข้ามานะครับ เพื่อที่ว่าจะไม่ให้ผมเอาเบี้ยเข้าไป แต่ไม่รู้ว่าตรงนี้พี่พญาชลวันนะครับผมเขา พลาดหรือว่าตั้งใจนะครับ ก็เลยทำให้ผมได้กินม้า ไปหงายลุก ครับ พี่เขาเอาขุนกิน ตอนนี้รู้สึกเหมือนผมจะได้เปรียบนะครับผมในการเดินหมากตามเมื่อกี้ นะ ตอนนี้ก็เลยคิด ในการบุกต่อนะครับ โดยที่ใช้ จุดยุทธศาสตร์คือตัวจอจาน5 ทำไมผมถึงเรียกว่าจุดยุทธศาสตร์นะครับผม เพราะว่ามี เม็ดนะครับผมผูกตัวนี้อยู่1ตัว แล้วก็มีม้าผูกอยู่อีก1ตัวนะครับผม ซึ่งตัวเนี้ยถ้าเรากินเข้าไปก็ได้พื้นที่นะ ถ้าเขากินกลับลงมานะครับ เราจะแลกม้าหรือแลกเม็ดก็ได้นะครับ ซึ่งในตานี้นะครับผมคุณพญาชลวันนะ ก็เลือกที่จะถอยเม็ดไปนะครับผม ถ้าเขากินเม็ดเข้ามาล่ะนะครับ ถ้าเขากินเม็ดเข้ามา ครับ ผมก็จะเอาม้ากินนะครับ แล้วพอเขาเอาม้ากิน ผมก็จะเอาเม็ดกินนะครับผม ก็จะเหลือตัวเม็ดของผมยืนได้พื้นที่อยู่นะครับ ครับ ดังนั้นคุณพญาชลวันครับ เดินเม็ดถอย ผมก็ เสริมขุนขึ้นไปนะครับ ทางคุณพญาชลวันครับผม เดินมาเป็นเบี้ยคู่แล้วนะครับผม ตอนนี้ผมก็หยุดคิดอยู่นิดนึงนะครับผมว่าเราจะเจอ ปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับผม ก็เลยเสริมโคนเข้าไปนะ ครับ ทันใดนั้นคุณพญาชลวันครับผม ขยับ เรือมากดนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดเขาเปิดม้านะ เปิดม้าไปก็ จะมีช่องทางกินม้าฟรีหรือจะแลกม้านะครับ ก็คือเขาจะเปิดม้าไปตาไหน เปิดม้าไปตานี้ ก็ไม่เหมาะนะ แต่ถ้าเปิดม้ามาตานี้ ผมต้องจับขุนนะ ดังนั้น เบี้ยกินไม่ได้นะครับ เขาจะมาต่อม้าตัวนี้ทิ้งหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้นะครับผม แต่ที่รู้นะครับก็คือ เราไม่ควรอยู่ตากดนะครับผม ก็ทำการ ขยับหลบครับ หลังจากที่เราขยับหลบ คุณพญาชาละวันครับ ดันโคนขึ้นมาทันที นะครับ ยืนอยู่ตรงจุดแท่นหมากของเราอีกแล้ว ครับ ผม ทิ่มไล่โคนนะ ซึ่งผมมั่นใจว่าเขาไม่เอาโคนมาแลกแน่นอนนะ เขาถอยโคนไปผูก ผมเสริมเป็นเบี้ยคู่ เพื่อป้องกันไม่ให้เขาเดินโคนหรือเม็ดลงมาที่ตานี้นะครับ คุณพญาชาละวัน หลบนะครับ เพราะว่าตานี้เป็นตาที่ผมกะจะต้องทิ่มแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดว่า เขาไม่หลบ นะ เดินตัวอื่นยังไงก็แล้วแต่นะครับ ถ้าผมทิ่มตัวนี้เข้าไปนะครับผม แล้วเขา กิน ผมกินลุกนะครับ สุดท้าย ก็ต้องหนีอยู่ดี แต่เสียพื้นที่โซนนี้เพื่อให้ผมยึดไปแล้ว นะครับ ก็อันนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่ว่าทำไมเขาถึงเดินหลบนะครับ นะ ก็ตายเมื่อกี้นะครับ คุณพญาชาละวันถอย ของผมก็ ค่อยๆขยับยึดพื้นที่เข้าไปครับ ตอนนี้ในส่วนที่ผมโดนนะ คือเขาทิ่มเบี้ยมาต่อ แบบนี้นะ ซึ่งพอโดนทิ่มมาแบบนี้นะ ตรงนี้ก็เลย คิดว่า เราจะ ทำอย่างไรให้ พ้นวิกฤตตรงนี้ไปได้นะครับ ผมก็เลยคิดว่า จะปล่อยให้เขากิน ครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปกินเรือเขานะครับ แล้วเขาก็จะกิน เราอีกครั้งหนึ่ง แล้วเราก็จะสามารถ กิน ตัวนี้ได้ นะครับผม อันนี้คือสิ่งที่ผมคิดนะ มานะครับ ดูเกมจริงกันว่าเขาเดินอะไรนะ ครับ อันนี้ก็คือตาผมเดินนะครับ เพราะว่าในส่วนของตาเมื่อกี้นะ คุณพญาชาละวันนะครับ ทิ่มลงมาแบบนี้ ครับ ผมก็เลย คิดว่าตรงฝ่ายตรงนั้นน่ะ ผมได้เปรียบอยู่แล้วนะครับผมก็เลยมาคิดในโซนด้านขวานะครับ ขยับเรือมารุกนะ ซึ่งอย่างที่บอกครับ คือตรงจุดนั้นน่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆถอดแล้วว่าได้เปรียบนะครับผม ทำเกมรุกอีกฝั่งหนึ่งแทนดีกว่า อันนี้คือความคิดของผมหรือสไตล์ของผมนะครับ มันอาจจะผิดหรือถูกไม่รู้นะครับ แต่ว่าก็คนที่เข้ามาดูก็ช่วยกันคอมเมนต์ว่ากล่าวตักเตือนชี้แนะแนะนำได้นะครับ โอเคครับ ดูเกมกันต่อครับผมนะ คุณพญาชลวันครับผม เดินหลบตากดนะครับ ตรงจุดนี้นะ ผมกำลังชั่งใจว่าเราจะเอาเม็ดเข้าไปนะ เพื่อที่ว่าจะได้เปรียบในการแลกหมากนะ ก็คือถ้าเราเม็ดเข้าไปจุดนี้ครับ โดนกินตัดซะก่อนนะครับผม คุณพญาชาละวันครับผม กินตัวนี้ตัด ผมก็กินเรือครับ ครับ แน่นอนครับ คุณพญาชาละวันกินเรือต่อ ผมเอาม้าไปกิน หลังจากนั้นคุณพญาชาละวันครับผมค่อยกินเม็ดตัวนี้ ผมก็เลยตัดสินใจนะครับผมว่าเอาม้านะครับแลกโคนซะอ๋อโอเคเขาเอาม้ากินนะครับผมอย่างนั้นผมก็เลือกที่จะต้องกินม้าหลังจากนั้นครับผม คุณพญาชาละวันครับผมย้ายเรือนะมายึดที่คลองคอควาย ครับผมเห็นช่องโหว่นะครับผมเลยไปตีลุกนะครับ ครับรู้อยู่แล้วว่าตาลุกตานี้นะไม่สามารถที่จะกินโคนเขาได้นะเพราะว่าถ้ากินไปเราก็ เสียเปรียบนะครับผม ครับ โดนติดม้าครับ ตานี้พยายามมองหาตาลุกคาดนะครับผมแต่ว่าไม่รู้ยังไงครับ ก็เลยถอยหลบมาก่อนแล้วกัน เพราะตัวหมากของเราเนี่ย มันดูว่า ไม่ใช่ว่าจะได้เปรียบนะครับ1โคน1ม้าเจอ2โคนคู่นะครับผม งั้น หลบไปก่อน ครับโดน ทิ่มลงมาครับ ดังนั้นผมก็ดัน โคนไปลุกครับ ครับอันนี้ ลอดช่องลงมานะครับ อันนี้ผมกะจะเอาเรือ ไปทำการลุกเขานะแต่ว่า มันก็ไม่จนนะครับผม นะ ผมก็เลยเปลี่ยนใจนะซึ่งตานี้นะผมหยุดคิดอยู่แป๊บหนึ่งจริงๆก็คือในช่องของตาแนวข้างหลังโคนข้างหลังขุนนะครับผมเขาตันแล้วนะแล้วในส่วนของ ข้างหน้านะครับ ตันแล้วเหมือนกันช่องนี้เรือปิดนะครับผมซึ่ง ถ้าเกิดว่าผม เดินเรือไปลุกเนี่ยเขายังเหลือช่องหนีอยู่1ตา นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่า ผม ทำการ ขยับเรือไปลุก เขาก็ยังไม่ตายนะครับผมเขายังหนีได้นั่นเองนะครับผม ก็ในความคิดที่ผมคิดประมาณนี้นะผมก็เลย ไม่อยากให้เขาหลุดออกมา ผมเลยถอยโคนครับเอามาลุกอีกทีหนึ่ง เพื่อกะจะต้อนให้เขาอยู่ข้างบนนะครับไม่ให้เขาลงมาเพราะตานี้ที่โหว่อยู่เนี่ยเรือเราขวางเอาไว้ ครับ เลยให้เขา ถอยลงไปก่อนบังคับเดินนะครับเหลือหนีตาเดียว ครับตานี้นะครับมีจุดชั่งใจอยู่2จุดนะ แต่ว่าเป็นจุดที่อาจจะเสียเปรียบทั้งคู่นะครับจุดนี้ก็คือ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นจุดที่ม้าเรานะทำการ ค่อมโคนค่อมเรือ นะครับดูเหมือนจะดีนะแต่ถ้าเกิดว่า เราโดน กด ม้านะครับผมเราก็จะต้องขยับ นะครับ ขยับมา แล้ว เขาก็จะทำการ ลุกค่อมหรือจะอย่างไรก็แล้วแต่นะครับผม นะ ก็ไม่มีอะไรนี่นะ โอเคนะอันนี้ก็ ปึ๊บปึ๊บ แป๊บหนึ่งนะครับผม ตอนนี้อยู่ตานี้ ส่วนอันนั้นอยู่นี้ ครับ ก็ หลังจากที่ดูตานี้นะครับผมที่ว่าจะ ค่อมนะครับผมเลยตัดสินใจขึ้นไป ลุกแทน ครับ ผมโดนชิดครับ อันนี้ก็เลย กินโคน เขาเอาเบี้ยกินครับ ตอนนี้ผมหลบ เตรียมจะเปิดลุกเพื่อไปกินเบี้ย อ๋อกินไม่ได้นะครับผมเรือขวางอยู่ ครับเขาก็เลยเอาเรือมา อยู่ตานี้ ผมเลยขยับ ชิดมา เพื่อเปิดลุกครับ เขาขยับหลบ ผมถอย ทำให้โดนกินตัวนี้ครับ ผมก็กินคืน เขาถอยมานี่ ผมทิ่มลุกไป ครับ คุณพญาชาละวันนะครับผมทำการบุกกลับมานะ ผมทิ่มไปดูอีกทีนึงครับ เขายิ่งลงมานะครับผมถาโถมกันลงมาเลยตานี้ ผม ตั้งท่า เพื่อที่ว่าจะเอาเรือมาช่วยนะครับผม แต่ โดนลุกครับ ผมถอย เขาขยับโคนมาครับ ผมตัดสินใจ เอาเรือไปลุกครับ เขาโคน กิน ครับผม กินกลับ เขาเอาไปกิน ครับพอโดนกินไปแล้วอย่างนี้นะครับผมแน่นอนครับว่าสุดท้ายแล้วก็เหลือ แค่ตา หนีนะครับ เพราะนับไม่ได้นะครับ เพราะการนับนี้ มันติดเบี้ยคว่ำอยู่1ตัว แล้วก็แน่นอนว่าคุณพญาชลวันนะครับ ไม่กินแน่นอน นะครับเราก็ขยับมาให้มันถึงเรือเนี่ยนะครับ ซึ่งก็รู้อยู่แล้วแหละว่ายังไงเขาก็ ไม่กินนะครับคือมันกินไม่ได้อยู่แล้วเพราะเขาต้องหาอะไรมาผูกนะ ครับ ผมก็เดินมานี่ ครับผม ก็ จบ ด้วยการพ่ายแพ้ แบบนี้นะครับผม ครับก็สำหรับการเดินหมากรุกในตานี้นะครับผมก็พยายามเดินเต็มที่แล้วนะครับผมแต่สุดท้ายแล้วก็ยังมีบางแต้มที่มองไม่เห็นหรือว่าก็ยังแพ้อยู่นะครับก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านใดนะครับผมอยากจะชี้แนะตรงแต้มไหนนะครับผมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างด้วยนะครับผมจะได้เปิดโลกตัวเองแล้วก็อาจจะได้พัฒนาตัวเองขึ้นด้วยคอมเมนต์นี้ก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณพญาชลวันนะครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ดูด้วยนะครับสวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับผมหากมีการวิเคราะห์ที่ผิดพลาดประการใดนะครับก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับถ้าหากอยากให้ผมปรับปรุงอะไรนะครับก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับผมจะพยายามปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ